การตื่นรู้ครั้งใหญ่ เมื่อจิตวิญญาณเริ่มลอยสูง และโลกใหม่เริ่มชัดเจน คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตเก่าที่เคยใช้อยู่ เริ่มไม่พอดีกับจิตใจของคุณอีกต่อไป อะไรบางอย่างในตัวคุณกำลังผลักให้คุณเติบโต เปลี่ยนแปลงและปลดปล่อย โลกเก่าไม่ใช่บ้านของคุณอีกต่อไป เมื่อเราเดินทางผ่านเส้นทางแห่งการตื่นรู้ Ascension ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจากภายในออกมา จิตใจของเราขยายสู่ความเข้าใจใหม่ๆ ที่เหนือกว่าความจริงเดิมๆ ทุกการเจ็บปวด ความท้าทาย และความรู้สึกติดขัด ล้วนกลายเป็นประตูนำทางไปสู่ตัวตนที่แท้จริง การเปลี่ยนแปลงภายนอกจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากการเปลี่ยนแปลงภายในยังไม่ได้เริ่มต้น ปี 2025 คือปีแห่งการสะท้อนภายในอย่างลึกซึ้ง เป็นปีที่จิตใจเริ่มปลดเปลื้องตัวตนปลอม และเปิดรับพลังงานบริสุทธิ์จากแหล่งพลังงานที่สูงขึ้น Higher Self ทุกสิ่งที่เคยดูวุ่นวาย เริ่มมีความหมาย เพราะมันพาเรามาสู่จุดที่เราจำเป็นต้องเห็นความจริง การทิ้งสิ่งเก่าเพื่อก้าวสู่แสงใหม่ เมื่อพลังงานหลั่งไหลสู่โลก จิตวิญญาณที่กำลังตื่นรู้ จะเริ่มรู้สึกถึงการปลดปล่อยภายใน รู้ว่าความทุกข์ในอดีตไม่ได้ไร้ค่า มันสอนให้เรารู้จักให้อภัย ความเข้มแข็ง และการยอมรับตัวเองในทุกมิติ ความเจ็บปวดไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือบทเรียนของจิตวิญญาณที่กำลังเติบโต พลังของการยอมปล่อยจะนำพาเราสู่การเยียวยาที่แท้จริง ไม่ใช่การควบคุมหรือวิ่งหนี แต่คือการอยู่กับมันอย่างตื่นรู้ แล้วเปิดทางให้พลังแห่งความรัก และแสงบริสุทธิ์เข้ามาทดแทน ปลดปล่อยอดีต สร้างโลกใหม่จากภายใน การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรัก ความคิดและความรู้สึก และพลังงานภายในตัวเราเอง เพราะจิตวิญญาณรู้เสมอว่า เราควรเป็นใคร และควรไปทางไหน เมื่อเรามีจุดยืนภายใน โลกภายนอกจะหยุดทำให้เราหวั่นไหว เรากำลังเข้าสู่ยุคที่มนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงอยู่รอด แต่ต้องเบ่งบาน เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนนต่อระบบเก่าๆ แต่เพื่อเป็นผู้กำหนดจังหวะชีวิตใหม่ สร้างความสัมพันธ์ใหม่ และเชื่อมโยงกับโลกด้วยความรัก ความจริงใจ และความสงบ การเดินทางของจิตที่กำลังลอยสูง Ascension Journey ตัดวงจรเก่า ละทิ้งความกลัว ความผูกพันที่ไม่จำเป็น และการติดอยู่กับความคาดหวัง โอบรับแสงใหม่ ยอมให้ตัวเองได้รับการอัปเกรดในทุกระดับ ทั้งพลังงาน จิตใจและความสัมพันธ์ เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นปัญญา ให้ประสบการณ์เก่ากลายเป็นเชื้อเพลิงให้กับจิตวิญญาณ ความมืดมีไว้ให้เราเห็นแสงได้ชัดเจนขึ้น สรุป เราอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงของมวลมนุษย์อย่างแท้จริง เมื่อจิตเริ่มตื่น และพลังงานโลกเปลี่ยน เราทุกคนต้องกล้าที่จะปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่เราอีกต่อไป รวมถึงตัวตนที่เคยคิดว่าเป็นเรา จงเลือกแสง เลือกความรัก เลือกความจริง เพราะมันคือเส้นทางเดียวที่จะนำคุณไปสู่ตัวคุณในเวอร์ชั่นที่แท้จริง บริสุทธิ์ แข็งแกร่ง และมีอิสรภาพ หากคุณรู้สึกสับสน หมดแรง หรือไม่รู้จะไปทางไหนต่อ บางทีคุณอาจไม่ได้หลงทาง แต่คุณอาจกำลังตื่นขึ้น โดย Ascension LightWorker ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
สุขสดใส I am God love and light กายจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราที่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นน่ายินดีทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว